ทำไมรองเท้ากับการเมืองเนี่ยมันมีความพัวพันกันพอสมควรเนี่ย
ครับ
อาจารย์สังเกตอะไรบ้างหรือเปล่าผมเห็นว่าในสมัยรัฐบาลบรรหาร
อ๋อ
มีการพูดกันถึงเรื่องรองเท้าการเมืองเยอะเหลือเกินพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเป็นเชือกผูกรองเท้าพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งเป็น
อ๋อ
เป็นพื้นรองเท้า
พื้นรองเท้า
พื้นรองเท้า
ค่ะ
ตกลง มันจะอธิบายไง
มันมาจากเพลง เกี่ยวกับความรักหรือเปล่าฮะที่อะไรเปรียบเปรยความสัมพันธ์เป็น เรียกว่าคู่ผัวตัวเมียหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องการเมืองหรอกมันคือเรื่องความรัก
ถ้างั้นพรรคที่บอกว่าตัวเองเป็นเชือกผูกรองเท้ากำลังจะบอกว่าตัวเองกำลังรัดลึง
ความจำ
เข้าด้วยกัน รัดความรักของส่วนต่างๆเข้าด้วยกันอ้างว่าเป็นเหมือนเชือกผูกรองเท้า
ความ ความสนิทสนมจงรักภักดีมั้งคะ
น่าสนใจ
ไม่ใช่ครับเหมือนกับเป็นตัวกลางที
ทำให้เป็นตัวกลางที่จะป่ระสาน
ประสานรอยร้าวเป็นตัวผูกเอาไว้ไม่ให้แตก
ผูกเอาไว้ไม่ให้
ทีนี้ถ้ารองเท้าสมัยใหม่มันไม่มีผูกเชือกแล้วจะทำยังไง
สลาย รองเท้าสมัยใหม่มีทั้งผูกเชือกและไม่ผูกเชือก
มีทั้งคู่
ในเส้นของเขาก็คงจะเป็นรองเท้าที่ผูกเชือก นะครับ
ถ้าเป็นคุณน้ามีเชือกผูกไหมครับ
ก็มีบ้างไม่มีบ้าง
มี
<laughs> เอามีบ้างไม่มีบ้างคุณม้าใช้เชือกผูกเพื่อที่จะดึงรองเท้าให้รัดด้วยกันจริงๆหรือผูกเพราะสวยงาม
ถ้าดีไซน์นั้นจำเป็นนะคะ
ครับ
ที่จะต้องมี
ถ้าดีไซน์นั้นจำเป็น
ค่ะแต่ถ้าดีไซน์นั้นไม่จำเป็นมาก็คิดว่ามันก็ควรแค่เป็นตัวประดับเฉยๆเท่านั้นเอง
น่าสนใจ ถ้าไม่จำเป็นก็เป็นแค่ตัวประดับ แล้วก็ถ้าสมัยใหม่เขาเกิดดีไซน์ไม่มีเชือกผูกรองเท้าในที่สุดเชือกผูกรองเท้าก็ไม่มีใครใช้
แล้วก็ไม่จำเป็น
ไม่
ไม่มี
ก็ไม่จำเป็น
จำเป็น แต่พื้นรองเท้าล่ะ
<laughs>
พื้นรองเท้า
พื้นรองเท้า
มีบางพรรคบอกว่าเป็นตัวเองเหมือนพื้นรองเท้าจำได้ใช่ไหมครับ
เป็นพื้นรอง
พื้นรองเท้านี่สงสัยต้องจำเป็นมากไม่มีพื้นรองเท้าก็คงจะเท้าคงจะอยู่ไม่ได้
ตกลงรองเท้าก็เป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองได้เหมือนกัน
สัญลักษณ์ทางการเมือง
อันนี้
อาจารย์ครับในสมัย6 ตุลามันมีเรื่องสัญลักษณ์ของรองเท้าอยู่เหมือนกันหรือเปล่าในทางการเมืองไทย
ครับ ครับ ใช่
ครับ
ใช่ก็คือ รองเท้าอย่างที่เมื่อกี้พูดอย่างสมัยจอมพลป.ก็ว่าเป็นตัวแทนของอารยธรรมตะวันตกหรือความเป็นคนมีอารยธรรมทีนี้
ครับ
ในช่วงสมัย 14 ตุลา 16 ถึง 6 ตุลาเนี่ย
ฮะ
อาจารย์คุณหมอคงพอจำได้ว่ามันมี นักศึกษาก็จะใช้รองเท้าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแสดง อัตลักษณ์หรือว่าความเป็นตัวเขาว่าเขามีอุดมการณ์อะไรนะสมัยนั้นคงพอได้ยินว่ามันมีฉายาว่า5ยอใช่ไหมฮะว่า
อืม
อืม
นักศึกษาไว้ผมยาวใส่
เท้ายาง
อืม
เสื้อยืด
อืม
นุ่งกางเกง
ใส่รองเท้ายาง
เกง
ยีน
ใส่
ยีน
ใส่รองเท้า
รองเท้า
สะพาย
ยาง
ยาง
รองเท้า
ย่าม
สะพาย
ยาง
สะพายย่ามใส่รองเท้ายาง
ย่าม ใส่รองเท้ายาง
อ๋อ
อย่า
แล้วว่ารองเท้ายางกลายมาเป็นเครื่อง เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงไอ้การที่เขาอาจจะกลมกลืนกับชาวบ้าน
อืม
หรือว่าเขา อะไรลุยทำงานเพื่ออุทิศตัวให้กับส่วนรวมใช่ไหมแล้วก็ไม่ถือยศถาบรรดาศักดิ์เพราะว่าไปใช้ลดตัวเองลงไปเป็นเหมือนชาวบ้านใส่รองเท้า
อืม อืม
ซึ่งก็จะตรงกันข้ามกับอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
ถ้าพอจะจำได้แล้วผมก็ยังนึกว่าเชือกผูกรองเท้านี่คือเชือกนี้ นึกว่ารองเท้าคู่นี้
อ๋อ
ที่อาจารย์พูด เพราะว่าไอ้นี่ยังไงต้องมีเชือกผูกรองเท้าเนี่ย
<laughs> อืมครับครับ
ก็ผมคิดว่า ก็รองเท้ามันก็มีนัยยะทางการเมืองหรือว่าอันนี้คือทำอย่างจงใจผมเข้าใจว่า
ครับ
และที่มันต่อเนื่องมาถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็คือว่า ตอนเกิด 6 ตุลาเนี่ย
อืม
ผมเบิร์นได้ฟังวิทยุที่เขามีการอัด คนที่บรรยายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่ง เราก็คงเราท่านคงรู้จักกันดีคนที่มีกรณีกับอาจารย์ป่วยนะ
ครับ
ก็พูดถึงว่าในธรรมศาสตร์ตอนนั้นเนี่ย ผมก็พบรองเท้ายางเยอะมาก
ฮะ
นะแต่
อืม
ฮะ
ว่าเขาไม่ตีความว่าเป็นนักศึกษานะเขาบอกว่าอ๋อมันรองเท้าเยอะแสดงว่าไอ้พวกนี้เป็นยวน
ไม่ใช่นักศึกษาน่า
เพราะยวนมัน <laughs> ชอบใส่รองเท้ายาง
อืม
นะก็ถูกเอาไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเหมือนกัน
ครับ ครับแล้วพอเห็นภาพนั้นเนี่ยผมนึกถึงการเมืองเนี่ยมันมีการเรื่องการแสดงพลังมันมีการตบเท้าทำไมการแสดงพลังต้องใช้ภาษาไทยว่าตบเท้ามีการตบเท้าของทหารตบเท้าของตุลาการตบเท้าของฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ เท้ากลายเป็นเรื่องของแสดงอำนาจได้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้น่าสนใจ ผู้เชี่ยวชาญจะว่าไง <laughs> ขณะเดียวกันนั้นถ้าดูในต่างประเทศคุชชอฟเคยเอารองเท้าขึ้นมาเคาะโต๊ะใช่ไหมครับในทางการเมือง
อ่า
ตกลง รองเท้านั้นมันไปพันกับ เรื่องพวกนี้ไต้หวันเอารองเท้า ขว้างใส่กันก็มีตบกันก็มีนะฮะตกลง
ตบ
จะว่ารองเท้าของสูงของต่ำอะไรก็ตามนะครับ ถ้าอย่างนั้นรองเท้าแสดงคอร์รัปชันทางการเมืองได้ไหม
อ๋อก็มีกรณีของอีเมลด้าใช่ไหมฮะที่
อื ม
ใช่
ใส่รองเท้า 3,000 คู่ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
3,000 คู่คุณม้าครับไปเล่นการเมืองระวัง มี152 คู่เนี่ยไปคอร์รัปชันมาแค่ไหนไม่ทราบนะครับ
โอ้ยตายน้ำพักน้ำแรงดิฉันทั้งนั้นนะคะ
ไม่ได้คอร์รัปชันนะครับครับ
ไม่ ในความนึกคิดของมาตอนที่เรื่องว่าเปรียบรองเท้ากับการเมืองเนี่ย
ครับ
มายังคิดว่า
อืม
รัฐบาลเนี่ยคือรองเท้าร่างกายของคนเราเนี่ยคือประชาชน รัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะ เป็นผู้นำพาประชาชนเข้าไปในสิ่งที่ดีงามจะเป็นผู้ทำจะเป็นผู้ครอบคลุมเหรอหรือไม่ใช่มันกลายเป็นเรื่อง
อืม
<chuckles> เออ
อื่นไปเลยเหรอคะ
โอ้น่า
เพราะว่า
น่า
สนใจ
ม้ามีความรู้สึกเป็นอย่างนั้นรองรับงานของประชาชนรองรับความทุกข์ยากของประชาชน
สนใจ
อืม
หรือไม่ใช่ซะแล้ว
น่าสนใจน่าสนใจเพราะถ้าเรามองว่าเท้าสำคัญอย่างที่เราพูดกันมาแต่ต้น
ม้ามองผิดไปใช่ไหมคะ เพราะว่าม้าคิดว่าเท้าสำคัญ
เท้าเป็นที่รองรับน้ำหนัก ถ้าประชาชน เป็นร่างกาย เพราะฉะนั้นรองเท้าน่าจะเป็นรัฐบาลที่รองรับน้ำหนักอ๋อคุณมาเปรียบเทียบวันนี้
อือฮึ
เออดีน่ารักดี
แล้วเป็นส่วนปกป้องประชาชน
มัก คิดมาตั้งนานแล้วที่คุยเอ๊ะทำไมอันนี้เหรอเอาตกลงเมื่อกี้พอคุยกันแล้วมันไม่ใช่มันกลายเป็นว่าจะมารักกันอะไรมีต้องเชื่อผูก
อันนี้เป็นวิธีคิดน่าสนใจ
ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นไม่เข้าใจ
แล้วปัจจุบันนี้รองเท้าของเราทำงานได้ดีไหมครับ มี ส้นเท้า มีหัวรองเท้า มีหนังห่อหุ้ม มีไอ้ที่กัน cushion อะไรต่ออะไรเนี่ยดีแค่ไหน
จะถามม้าใช่ไหมฮะว่าดีแค่ไหนม้าคิดว่า
ใช่ครับ
เขาใช้รองเท้าส่วนตัวมากเกินไปหน่อย
คุณนวิวรรณครับ ถ้าผมจะถามว่าการเมืองไทยปัจจุบันถ้าเอาของคุณม้าเป็นตัวตั้งว่า รัฐบาลน่าจะเหมือนรองเท้าที่คอยช่วยพยุง คอยดูแล คอยรับน้ำหนักของประชาชน ปัจจุบันนี้รองเท้าของเราเนี่ยดีแค่ไหน เปรียบก็เหมือนรองเท้าอะไร
รองเท้าบูทครับ เพราะว่า นายกท่านเป็นทหารครับมาก่อน
ทุกวันนี้ก็เหมือนกับรองเท้าส้นตึกนะพี่ว่าเพราะว่ามันจะพังเร็วอ่ะใส่แล้วมันก็เบื่อเร็วเปลี่ยนคู่ใหม่เรื่อยๆ
ก็สองอย่างคือแม่รองเท้าแตะที่ไม่มีราคาเลย อันนึงคือรองเท้าแบบบูทที่หุ้มหมดเลยที่ว่าเราไม่สามารถ ซอกใส่ได้ว่ามันโกงกินยังไง
ก็ตอนนี้คิดว่ารองเท้า ชนิดที่ใส่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะฮะแล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็คงจะเปลี่ยนนะฮะแต่ระยะเวลานั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะว่าจะเปลี่ยนตอนไหน
ผมคิดว่าเป็นรองเท้าฟองน้ำนะครับ เพราะว่า คือราคามันถูกแล้วก็ ผู้สวมใส่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม่คงทนถาวร
ถ้าจะเป็นรองเท้าเนี่ยถ้าจะให้ดูดีที่สุดก็คงจะเป็นพวกรองเท้าคัชชูรองเท้าหนังอะไรทำนองนี้ แต่ว่าโดยเนื้อแท้ของมันเนี่ยหนังมัน สำหรับคนใส่แล้วเนี่ยอาจจะกัดเท้าบ้างหรือเปล่าหรืออะไรคุณภาพหนังจะดีไหมเนี่ยอันนี้ต้องใช้ระยะเวลาพิสูจน์
เป็นรองเท้าส้นสูงค่ะเพราะว่ามันล้มง่าย
ตอนนี้นะคะมีความยุ่งเหยิงพอสมควรนะคะคือเราไม่ทราบเลยว่าจุดยืนของเราประชาชนจะไปยืนอยู่ตรงไหน จะเอาจะเป็นมาหุ้มห่อให้เราได้หรือเปล่า นะคะหรือว่าจะเปิดให้เราว่าจะเป็นยังไงจะเกิดอักเสบขึ้นมาหรือเปล่านี่ยังไม่แน่ค่ะ
คุณหมอครับคุณหมอจะเปรียบกับรองเท้าประเภทไหน
ผมว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ <coughs> ถ้าเปรียบรองเท้าเนี่ยผมว่า รองเท้าเราเนี่ยใช้วัสดุดีเกินไป แล้วเอามาใช้ ไม่ถูกต้องเหมือนกับซื้อรองเท้าจ็อกกิ้งแล้วเอามาไว้เดิน ทุกๆวันธรรมดา
ใช้ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมไม่ถูก
ครับๆครับอาจารย์ครับ
ไม่ถูกต้องแน่
ของผม อ้างคำของผู้ประสาทการมหาลัยธรรมศาสตร์แล้วกันท่านอาจารย์ปรีดีท่านเคยพูดไว้ว่า เราต้องตัดเกือกให้เข้ากับตีนไม่ใช่ตัดตีนให้เข้ากับเกือก แต่ผมก็ไม่รู้กันนี้ต้อง ถามว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราตัดเกือกให้เข้ากับตีน หรือว่าเรากำลังตัดตีนให้เข้ากับเกือก